ค่ะอยากจะให้จับสังเกตการให้สัมภาษณ์ของคุณสมศักดิ์ที่พูดถึงตัวเลขนะคะรัฐบาลที่จะมีเสถียรภาพต้องเป็นรัฐบาลที่มี300เสียงขึ้นไปแต่ถ้าไปดูในมือตอนนี้ที่พรรคเพื่อไทยเขาแถลงจับมือกับอีก9พรรคใช่ไหมคะปรากฏว่าเสียงล่าสุดเนี่ยมันได้แค่238เสียง
ครับ แล้วเอาจากไหนมาให้ถึง300ขึ้นล่ะ
มันยังขาดอีกเท่าไหร่อีก 70กว่าเสียงแต่ถ้าไปรวมสมการที่มีพรรค2ลุงอย่างรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐเข้ามา2พรรคนั้นเขามีสส76เสียงใช่ไหมคะ
เออ ก็เกินสิก็ถึงเออ
เกิน 300ก็เป็นตัวเลข314เสียงอันนี้เนี่ยเหมือนพูดเปิดทางว่าไปนับรวมเอาพรรค2ลุงเข้ามาแล้วหรือเปล่า
ครับ เข้ามารวมแล้วใช่ไหมฮะแล้วพอรวมปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเลขใกล้เคียงกับตอนสมัยมีก้าวไกลด้วยไงเออ
ใช่มันก็เป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพแต่ที่สำคัญก็คือพรรคเพื่อไทยหลังจากนี้คุณจะไปตอบคำถามสังคมยังไงโดยเฉพาะการไปเอาพรรคสองลุงมาร่วมเนี่ยนะคะไปดูความคืบหน้าในการหาเสียงจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยกันหน่อยนะคะตอนนี้พรรคเพื่อไทยกำลังเดินหน้าแบบจัดเต็มมาค่ะไปรวบรวมเสียง
ครับ
มาเป็นรัฐบาลรวมถึงมาโหวตให้กับแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยตอนนี้เนี่ยทำงานกันแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยเพราะว่านับตั้งแต่ได้71เสียงของภูมิใจไทยก็ตามมาติดๆด้วยการแถลงข่าวกับพรรคชาติพัฒนากล้าแล้วก็พรรคเล็กนะคะจนกระทั่งล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้พรรคเพื่อไทยก็ได้แถลงเปิดตัวพรรคชาติไทยพัฒนาของคุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคที่มีจำนวนเสียงสส10เสียงเข้ามาร่วมรัฐบาลทำให้ขณะนี้ค่ะพรรคเพื่อไทยรวบรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลได้แล้ว238เสียงนะคะขณะเดียวกันอย่างที่เล่าไปว่าคุณไผ่ลิกสสกำแพงเพชรของพรรคพลังประชารัฐก็ออกมายอมรับว่าได้ปรึกษากับสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเห็นควรสนับสนุนให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลนะคะโดยคำพูดของคุณไผ่ลิกที่กล่าวเอาไว้เมื่อวานนี้ค่ะ10 สิงหาคมบอกว่าเราเล็งเห็นว่าจะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชารัฐจะไม่ขาดแม้แต่คนเดียวถ้าจะมาเราจะมาแบบทั้งพรรคผมเองก็เคยทำงานกับพรรคเพื่อไทยจึงมั่นใจว่าจะผ่านวิกฤตทางการเมืองและวิกฤตของเศรษฐกิจไปได้นะคะ ไม่เพียงเท่านั้นคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้คุณสมศักดิ์เทพสุทินสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยก็ออกมายอมรับอีกว่าได้พูดคุยกับคุณแดกธนกรวังบุญคงชนะสสจากพรรครวมไทยสร้างชาติในการขอเสียงสนับสนุนให้มาโหวตนายกให้กับพรรคเพื่อไทยแล้วยังแนะนำคุณแดกธนกรด้วยว่ารวมไทยสร้างชาติควรจะมาทั้งพรรคจะได้ไม่ถูกครหาว่าเป็นงูเห่าโหวตสนับสนุนแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยแถมยังตั้งเป้าด้วยนะคะว่ารัฐบาลที่มีเสถียรภาพควรจะต้องแตะระดับ300เสียงขึ้นไปทีนี้ถ้าหากไปกดเครื่องคิดเลขคำนวณสูตรจัดตั้งรัฐบาลของเพื่อไทยฉบับที่เปิดหน้าไพ่กล่าวกันอย่างตรงไปตรงมาณขณะนี้ในลักษณะที่มองกันแบบโลกสวยเอาไว้ก่อนเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าพลังประชารัฐเขามีอยู่40เสียงรวมไทยสร้างชาติเขามี36เสียงถ้ามากันทั้งสองพรรคจะทำให้รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยนะจากเดิม238เสียงจะพุ่งไปถึง 314 เสียงเลยนะคะแต่ทีนี้ภาพสวยของตัวเลข
อืม
314 เสียงอะค่ะแม้ว่าจะเป็นผลดีในทางเสถียรภาพของรัฐบาลแต่ถ้าหากไปชำแหละเงื่อนไขของพรรคการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาลแบบเป็นรายพรรคก็จะพบปัญหามากมายที่จะตามมาหลังจากนี้นะคะ ล่องรอยที่เห็นได้ชัดตั้งแต่วันแรกของการจับมือจัดตั้งรัฐบาลนั่นก็คือท่าทีของคนนี้เลยค่ะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคประชาชาติที่ประกาศชัดบนเวทีเลยนะว่ายังคงยึดมั่นสิ่งที่เขียนเอาไว้ใน MOU 8 พรรคร่วมเดิมและขอให้พรรคเพื่อไทยเคารพ MOU โดยเฉพาะการนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดนะคะ
อืม
ซึ่งประเด็นนี้ถ้าที่ดูเนี่ยนะมันก็สวนทางกับนโยบายของภูมิใจไทยที่เพิ่งจะเปิดตัวร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยไปชนิดที่แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย เลขาธิการพรรคประชาชาติยังแถลงเอาไว้เมื่อวันที่ 9 สิงหาคมนะคะบนเวทีเปิดตัวพรรคชาติพัฒนากล้าแล้วก็อีก 5 พรรคเล็กจัดตั้งรัฐบาลในทำนองที่ว่าขอให้การสนับสนุนการโหวตนายกมันจบที่แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยอันนี้เหมือนจะเป็นการส่งสัญญาณไปยังพรรคการเมืองอื่นๆที่เพิ่งจะมาเข้าร่วมหรือเปล่าที่เขาก็มีแคนดิเดตนายกเหมือนกันว่าบางคนเนี่ยที่กำลังรอท่าทีว่าถ้าหากมันเกิดอะไรขึ้นกับแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย
อืม
อาจจะเกิดส้มหล่นไปที่พรรคอันดับ
ครับ
3 อย่างภูมิใจไทย
นายกเก้าอี้ไหลอะที่เราเล่ากันไปอะ
นายกเก้าอี้ไหลแบบนี้เหมือนเป็นการแบบพูด
เออ
แบบปรามเอาไว้เลยพูดปิดทางไว้เลยนะคะว่าจะขอให้แคนดิเดตนายกมันจบที่พรรคเพื่อไทยเท่านั้นเนี่ยนะคะ
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยคำพูดของพันตำรวจเอกทวีก็ค่อนข้างชัดเจน บอกว่าบทบาทของพรรคประชาชาติได้ประชุมและจะขอให้เดินทางไปถึงพรรคที่2นั่นก็คือพรรคเพื่อไทยที่จะเป็นนายกถ้าออกจากนี้ไปก็จะไม่ใช่หลักของประชาธิปไตยค่ะ
ทีนี้เนี่ยปัญหาที่มันจะตามมาครับถ้าเกิดเอามารวมตัวเลขมันเยอะก็จริงแต่การจัดสรรโควต้ารัฐมนตรีอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหฝุ่นตลบอะครับการต่อรองมันจะมีเยอะแม้ว่าในช่วงแถลงข่าวเนี่ยจะอ้างว่าไม่มีแต่ว่าในความเป็นจริงเราจะเชื่อไหมอะนักการเมืองใช่ไหมเขาก็ต้องคุยกันดีลกันลงตัวไม่งั้นก็ไม่ยอมมาหรอกใช่ไหมในความเป็นจริงอะ
ค่ะ ใช่ ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆของฟรีไม่มีในโลก
ใช่ ถูกตามสถานการณ์ข่าวที่ออกมาในช่วงนี้ครับก็มีข่าวที่ว่าอย่างชาติพัฒนากล้าเองเนี่ยขอเก้าอี้1รัฐมนตรีว่าการหรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยต้องเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกทั้งที่มีแค่2เสียงอะ ชาติไทยพัฒนามีข่าวว่าลงตัวแล้วนะครับอยากจะได้เก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรเพียงแค่เก้าอี้เดียว ข่าวนี้เนี่ยประเด็นเรื่องของการจัดสรรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็มีประเด็นหลากหลายที่มีทั้งข่าวจริงข่าวปล่อยหรือปล่อยเองอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับมันมีข่าวถึงขั้นที่ว่า คนแดนไกลเนี่ยเหมือนกับให้ความเห็นเอาไว้อะครับว่าถ้าเกิดจะจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีควรจะให้ ไม่ควรจะให้รัฐมนตรีคนเดิมนั่งเก้าอี้ตัวเดิมเนี่ยครับอย่างมีข่าวว่าภูมิใจไทยขอเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์เนี่ยนะครับถึงขั้นที่ว่าคุณพิพัฒน์รัชกิจประการอยากจะได้ หากนั่งรัฐมนตรีท่องเที่ยวต่อไม่ได้หวังเข้าไปพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติแล้วก็ต่างๆมีข่าวว่าคุณประภัสร์โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยเกษตรซึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทของคนแดนไกลขอนั่งเก้าอี้เดิมต่อถ้าได้ก็จะกลายเป็นว่าได้เก้าอี้1ว่าการกับ1เก้าอี้รัฐมนตรีช่วยในส่วนของโควต้าชาติไทยพัฒนา หรือแม้แต่ข่าวของพรรคประชาชาติขอ2เก้าอี้แต่มีแกนนำเพื่อไทยค้านนะครับเพราะว่าได้ตำแหน่งประธานสภาไปแล้วก็อาจจะถูกหั่นเหลือแค่เก้าอี้เดียว
ค่ะ
มีบางฝ่ายตีกันถึงขั้นที่ว่าไม่ให้คุณทวีนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมตามโผที่ออกมาก่อนหน้านี้เลยอ่ะ ทีนี้มาจับสังเกตคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยุครัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ไปร่วมประชุมนโยบายปราบปรามยาเสพติดของทางเพื่อไทยนั่งเป็นประธานนะครับมีการเชิญบิ๊กปปส.มาร่วมให้ข้อมูลแล้วก็เสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาเสมือนกับนี่ยังจะนั่งเก้าอี้นี้ต่ออีกสมัยอ่ะเนี่ยนะครับแล้วก็ยังมีข่าวว่าประชาธิปัตย์ที่บอกว่าดีลกันไปดึงเสียงมาด้วยไปขอเข้ามาด้วยเนี่ยดีลลงตัว 21 สสแลกกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ข่าวนี้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับจากสังเกตจากคุณสมศักดิ์เหมือนเดิมแสดงท่าทีอาจจะ ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมต่อเนี่ยนะครับส่วนพันตำรวจเอกทวีเองก็มีข่าวนั่งรองนายกหวังที่จะไปคุมแก้ปัญหาไฟใต้ซึ่งกระแสข่าวนี้มาแรงมากนะครับแรงถึงขั้นที่ว่าข้าราชการวิ่งเข้าหาโดยเฉพาะสอบต.แว่วว่าเตรียมโผแต่งตั้งแล้วเพราะเลขาธิการสอบต.หมดวาระ
ค่ะ
แล้วก็มีกระแสข่าวเรื่องของเพื่อไทยรวมพลังนะครับแม้จะคาดการณ์ได้ว่าสุดท้ายคงจะยกมือหนุนรัฐบาลเพื่อไทยแต่ว่าความเคลื่อนไหวของกังฟู วัศวัฒน์หัวหน้าพรรคซึ่งมีภาพนักการเมืองรุ่นใหม่มีความเข้าใจพื้นที่ผสานจุดแข็งการเมืองแบบบ้านใหญ่ผสมกับกระแสแบบก้าวไกลได้เป็นอย่างดีสุดท้ายเนี่ยอาจจะหันหลังให้กับการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วหรือเปล่า
คือพอหน้าสื่อเนี่ยแต่ละคนหัวหน้าพรรคแต่ละพรรคก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่มีการเจรจาต่อรองเก้าอี้แต่ว่าถ้าเป็นหลังฉากเขาวิ่งกันฝุ่นตลบเหมือนกันนะคะทีนี้เนี่ยมันก็ในมุมของการต่อรองเก้าอี้แย่งชิงเก้าอี้ในครม.ชุดใหม่มันก็มีข่าวดีจากสองพรรคอย่างพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยนะคะว่าเหมือนจะตกลงกันค่อนข้างที่จะลงตัวแล้ว เพราะ ตอนแรกเนี่ยนะคะคือหลังจากที่พอมีข่าวว่าร่วมรัฐบาลกันปรากฏว่าคนที่ทราบข่าวเนี่ยเริ่มมั่นใจนะว่าสองพรรคใหญ่เขาน่าจะหาเสียงสนับสนุนได้เกิน 374 เสียงแล้ว ที่บอกว่าลงตัวเนี่ยนะคะ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเขาวางตัวคุณเกรียงกันตินันขุนพลอีสานใต้ให้เป็นมท2ก็คือรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเนี่ยนะคะทีนี้ยังล็อกเก้าอี้กระทรวงคมนาคมเอาไว้ให้กับคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคได้ด้วยนะคะส่วนภูมิใจไทยเขาขอเก้าอี้รัฐมนตรี4ว่าการแล้วก็4ช่วยตั้งเป้าเอาไว้ที่กระทรวงเกษตรพาณิชย์ทรัพยากรกระทรวงท่องเที่ยวนะคะซึ่งก็ที่บอกไปว่ามีโจทย์เอาไว้ใช่ไหมจากคนแดนไกลว่ารัฐมนตรีเดิมจะต้องไม่นั่งที่เดิมนะคะ
อืม ครับ
แต่เกษตรเนี่ยเก้าอี้เกษตรต้องไปออกแรงแย่งกับพรรคประชาธิปัตย์กลุ่มเสี่ยต่อเฉลิมชัยศรีอ่อนที่ก็มีข่าวว่าจะมาร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยสุดท้ายคงต้องไปรอลุ้นกันว่าเสียงสนับสนุนให้ได้374 เสียงถึง375 เสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาจะหามาจากที่ไหนกันแน่
ก็เป็นอีกหนึ่ง ประเด็นที่จะต้องจับตามองหลังจากนี้ครับเพราะว่ามันก็ฝุ่นตลบแน่ๆถ้ามันมียิ่งมีหลายพรรคการดีลการพูดคุยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะกว่าจะคุยกันให้ลงตัวเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ